ครับสวัสดีครับผมอิฐแร่สะอาดนะครับธุรกิจระบบกรองน้ำด้วยแร่ธรรมชาตินะครับจากบริษัท เจ เจ ที Intergroup นะครับ อ่านะครับแบรนด์ของเรานะครับก็คือชื่อแบรนด์ว่าแร่สะอาดนะครับมันคืออะไรนะฮะแร่สะอาดเนี่ยนะครับมันก็คือแร่นะครับที่ชื่อว่าแมงกานีสไดออกไซด์นะครับประเภทไพโรลูไซต์นะครับซึ่งมีคุณสมบัติ ที่สูงมากนะครับในการกรองน้ำนะครับ สินค้าและบริการนะครับ ของเราเนี่ยนะครับปกติก็จะทำ ก็คือระบบน้ำดีนะครับที่ก่อนจะเข้าอาคารนะครับ ระบบกรองของสระว่ายน้ำนะครับ ระบบกรองหรือว่า softener นะครับของ boiler chiller cooling tower นะครับ ทำไมถึงต้องกรองน้ำนะครับอย่างแรกนะครับปัญหาที่เราพบนะครับมันก็จะมีพวกตะกอนตะกันสนิมเหล็กที่เราเห็นตาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือน้ำใช้ต่างๆนะครับที่มีเห็นเป็นสนิมเหล็กหรือว่าเปิดน้ำปุ๊บแล้วมี น้ำแดง น้ำเป็นสนิมนะครับก็เกิดจากโลหะหนักที่อยู่ในน้ำนะครับ เป็นคราบตะกันนะครับที่อยู่ในท่อทำให้ท่ออุดตันได้นะครับ นะครับปัญหาก็คือ ตะกันเนี่ยทำให้ท่ออุดตันนะครับวาล์วอาจจะพังนะครับแล้วก็พวกสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยก็ เสียหายนะครับ การกรองเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการกรองสารโลหะหนักสารหนูสารประหลอดพวกนี้นะครับ รวมถึงนะครับ แร่ของเราเนี่ยมันจะไปช่วยนะครับที่ต่างจากตัวกรองอื่นเนี่ยก็คือช่วยเพิ่มออกซิเจน นะครับแล้วก็ลดคราบน้ำมัน นะครับ สิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับนะครับก็คือประหยัดค่าน้ำนะครับของเราเนี่ย เวลาล้างแร่เนี่ยนะครับ มันจะใช้ การ backwash เนี่ยเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีถ้าเป็นที่อื่นนะครับจะใช้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะฮะก็ลดลดการสูญเสียน้ำได้นะครับ แล้วก็ประหยัดค่าไฟนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยลดการทำงานของปั๊มนะฮะอัตราการกรองเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะนะครับลูกค้าของเรานะครับก็จะมีเมื่อก่อนก็จะเป็นกลุ่มโรงงานซะส่วนใหญ่ นะครับ ซี พี เอฟ Regency พันท้ายนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มองหาเป็นลูกค้าโรงแรม รีสอร์ทนะครับก็จะมีอามารีนะฮะที่ที่เข้าไปทำแล้วนะครับ อ่าอย่างเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นระบบกรองนะครับของในโรงงาน ซี พี Magic นะครับก็กรองน้ำสำหรับก่อนเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็หมุนเวียนกลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง นะครับเราก็ออกแบบงานระบบให้ด้วยนะครับ ระบบ Softener นะครับก็คือของ ซี พี ของอามารี นะครับก็คือที่ใช้ในอาคารสูงนะครับใช้กับ Cooling Tower นะครับ หรือว่าพวกงานประปาทั่วไปเนี่ยนะครับไอ้ถังใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นะฮะถ้าถ้าใช้น้ำปริมาณเยอะก็จะเป็นถังใหญ่อย่างนี้นะครับ ประปาชุมชนอะไรพวกนี้ครับก็ก็มีมีทำอยู่บ้างนะครับ นะครับส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็เป็นโรงงานนะครับ Looking for นะครับห้างสรรพสินค้าโรงแรมอาคารสำนักงานนะครับหรืออาคารสูงนะครับถ้าท่านใดมองเห็น ว่าว่าอาคารไหนมี cooling tower อะไรพวกนี้นะครับก็ก็แนะนำผมเข้าไป present ได้นะครับ Looking for partner นะครับก็คือผู้จำหน่ายปั๊มถังเก็บน้ำนะครับผู้จำหน่ายอุปกรณ์ท่องานประปาวาล์วต่างๆนะครับ คำพูดบทบทสนทนานะครับ ถ้าอาคารที่มีอายุเกินห้าปีเนี่ยนะครับ ก็แนะนำเพราะว่าให้เปลี่ยนท่อนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนท่อแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ติดระบบกรองเข้าไปด้วย นะครับหรืออาคารที่จะสร้างใหม่นะครับก็แนะนำให้ติดระบบกรองด้วยนะครับจะช่วยถนอมท่ออาคารหรือตามบ้านนะครับ <coughs> เมื่อได้ยินประโยคเหล่านี้นะครับน้ำมีกลิ่นเหม็นมีสีมีกลิ่นมีความกระด้างหินปูนอาบน้ำแล้วตัวไม่เกลี้ยงนะครับให้ติดต่อผมเข้าไป present ได้เลยนะครับ หรืออาคารที่มี cooling tower boiler chiller นะครับมีปัญหาตะกัน ถังเก็บน้ำผุนะครับเพราะว่าถ้า ถ้าที่อื่นนะครับใช้เป็นเรซินเนี่ยก็จะมีการล้างด้วยเกลือก็จะเป็นสนิม นะครับ ของเราไม่เป็นนะครับ ความเข้าใจผิดนะครับสารกรองอื่นๆก็เหมือนกันจริงๆไม่ใช่นะครับที่อื่นเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนสารกรองทุกๆปีหรือหกเดือนนะครับแต่ของเราเนี่ยอายุการใช้งานนะครับ ห้าถึงสิบ ปีถึงจะเปลี่ยน นะครับโดยที่ล้างไม่ต้องใช้เกลือนะครับใช้น้ำเปล่าล้างได้เลยนะครับ อัตราการกรองสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การดูแลรักษาก็คืออย่างที่บอกนะฮะล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องล้างด้วยเกลือนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ referral ที่ไม่ดีนะครับก็คืองานที่มีเครดิตนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับจบแล้วใช่ไหมครับ?